และปลาที่พวกมึงกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้ มันมีชื่อว่าปลากระมงพร้าวยอดปลาที่เวลาทำสุกรสชาติจะโคตรเหี้ยแต่ถ้าเอามาแดกดิบๆแบบซูชิซาชิมิเนื้อแม่งจะโคตรหวานโคตรอร่อยและไอ้เจ้ากระมงพร้าวตัวนี้เสือกดันไปมีรสชาติเหมือนกับปลาชิมาจิสุดยอดวัตถุดิบจากแดนอาทิตย์อุทัยที่จะหาแดกได้ในเฉพาะร้านซูชิชื่อดังหรือร้านโอมากาเสะเท่านั้นและไอ้เจ้าปลาชิมาจิก็มีราคาขายที่สูงถึงกิโลกรัมละ
สุด เนื้อ
2,000 ถึง 3,000 บาทแต่เจ้าปลากระมงพร้าวเองกลับมีราคาเพียงแค่ 300 ถึง 400 บาทต่อกิโลเท่านั้น แต่พวกมึงเชื่อไหมว่าถ้านำมา dry age และทำให้ถูกกรรมวิธีรสชาติแม่งห่างกันแค่นิดเดียว
และนี่นะครับคือเนื้อปลากระมงพร้าวนะฮะปลาจากท้องทะเลไทยที่รสชาติเหมือนชิมะอาจินะฮะปลาตัวท็อปจากประเทศญี่ปุ่นที่ราคาโคตรแพงเดี๋ยวมาลองชิมกันดู กินกับวาซาบิดองนะครับไม่ต้องใช้โชยุเพราะวาซาบิดองมันเค็มอยู่แล้ว ตัวปลากระมงพร้าวนะครับเนื้อเขาจะมีความกรอบ มัน แล้วก็หวานมากนะฮะใครที่อยากลองกินนะครับเรียนเชิญที่ร้าน Gentle Butcher นะฮะตอนนี้เรามีโปรโมชั่น 1,390 กินได้ไม่อั้นปลา Dry Aged แล้วมาเจอกันจัดไปน้อง